สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำย่างลาบหมูย่างกันดีกว่าครับผม อันนี้หมูที่ผมย่างมาแล้วนะครับผมอ่ะเรามาทำกันดีกว่า มา แซ่บๆเลย อ่ะ เดี๋ยวนะ มาครับผม เดี๋ยวหั่นหมูก่อน ชอบหั่นแบบบางแบบหนานี่ตามใจชอบเลยนะครับผมมาฮะเดี๋ยวหั่นหมูก่อนนะครับ จะชอบแบบ หั่นแบบชิ้นใหญ่ชิ้นบาง อันนี้ตามใจชอบเลยนะครับผมก็หั่นตามสไตล์ผมนี่เลยนะครับ นี่เลยครับ หมูนี่ก็หมักน้ำผมหมักน้ำมันหอยหมักน้ำมันหอยหมักชูรสรสดีนิดหน่อยอ่ะชิมได้เลยเนี่ยอร่อย ก็ทำเหมือนลาบทั่วไป หอมแดงหอมแดงนะครับผม บอกตรงเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นเมนูล้างตู้เย็นเลยนะ <laughs> นี่ครับผม อ่ะ ให้เราปรุงกันก่อน อ่ะปรุงก่อนครับผม อ่ะ ชูรสใส่ไปเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจเลย อยากใส่เท่าไหร่ใส่ได้เลย น้ำปลานะครับผม ลองสัก2 ช้อนดูก่อน ถ้ามันเค็มเกินมันจะแก้ไม่คืนนะ มะนาวสัก2 ซี่ก่อน เนี่ยครับ การทำลาบให้อร่อยนะผมบอกให้เลย คุณต้องปรุงแบบนี้ก่อนนะ เนี่ยปรุงให้มันได้รสชาติให้มันได้ที่เลย นี่ครับผม แล้วชิมดู อ่ะโอเคได้แล้ว ครั้งเดียวได้เลยเนี่ยเอาจริงๆ หอมแดงเลยอีกหน่อยใส่ เนี่ย มีคนถามว่าทำไมผมเอาเขียงรองไอ้ผ้ารองเขียงอย่างนี้ครับ มันมีประโยชน์2อย่างนะ คือหรือเวลาหั่นเนี่ยมันไม่หมุนไปไหน และอีกอย่างก็คือนี่ครับ เอามาเช็ดได้เลย นี่ครับ เนี่ยครับ นี่นะ <laughs> มันจะง่ายครับผม หอมใส่ไป ใส่ไปเลยครับ ไหนก็ปรุง ข้าวคั่วใส่ไปเลยครับผม พริกป่นใส่ไป นี่ครับผมจะมีลาบผมนะ ผมจะมีพริกพิเศษของผมครับเนี่ย ใส่พริกป่นไปแล้วผมจะใส่พริกพิเศษไปด้วยนะครับผมพริกพิเศษผมคืออะไร คือพริกแห้ง หอมแดงกระเทียมไปคั่วแล้วมาตำเป็นเครื่องมัน แค่นี้เองครับผม นี่คน นี่ ครับแค่นี้ก็เสร็จเพราะเราชิมไปตอนแรกแล้วรสชาติมันได้อยู่แล้วอันนี้เรามาใส่จานกัน วันนี้ครัวเชฟเปามาแบบแซ่บแนวแซ่บๆเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ นี่ครับผมเสร็จแล้วครับผมเอามาชิมกันดู เดี๋ยวมาชิมกัน ขออนุญาตใช้มือนะครับผมมันง่ายดีมันแซ่บดี เผ็ดเปรี้ยวแซ่บมากครับผมลองทำดูนะครับผมง่ายๆเลยเนี่ยเมนูง่ายๆเลยแซ่บมากขอบอกโอเคครับสวัสดีครับ